ถามคุณแสนชัยหน่อยครับกัปตันทีมนำคณะ
ครับ
WBC มวยไทย
ครับ
นะชุดเยาวชนไปทำการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นนะครับที่แคนาดารายการ WBC มวยไทย
ครับ
World Youth Game ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยคุณแสนชัยพูดอะไรถึงแฟนคลับแล้วก็น้องๆหน่อยครับ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับทาง WBC มวยไทยนะครับที่จัดรายการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะทำให้มวยไทยเรานะครับไปสู่ระดับอินเตอร์มากขึ้นนะครับอยากแล้วคนทั่วโลกเขาสนใจมากนะครับตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนรู้จักมวยไทยเราเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ เด็กๆของเราก็ทุกคนก็ตั้งใจมุ่งมั่นนะครับเพื่อจะ ได้รับชัยชนะแล้วคว้าเหรียญทองกลับบ้านเรานะครับเพื่อจะสร้างชื่อเสียงกับมวยไทยเรานะครับก็รู้สึกว่าทุกคนโอ้โหมุ่งมั่นกันมากนะครับก็รู้สึกดีใจปลื้มใจนะครับที่เด็กๆของเรา ถึงแม้จะมี1เหรียญเงินนะครับแต่เขาก็สู้เต็มที่นะครับ เอาเป็นว่าคู่เนี้ย เหรียญเงินเนี่ยชูใครก็ได้อย่างเงี้ยนะครับก็น้องเขาก็สู้เต็มที่แล้วครับผมก็อีก3เหรียญทองก็ โอ้โหแต่ละคนนี่ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับ สั่งคำไหนได้ทุกอย่าง สั่งอะไรออกอันนั้นนะครับโอ้โหนี่ถือว่าโดนใจโค้ชเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นะครับนี่แหละครับ ทุกคนก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่จัดรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจแฟนมวย ชาวไทยด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมเยาวชน WBC มวยไทย World Youth Game ครับที่ไปทำการแข่งขัน ที่แคลการี ประเทศแคนาดาครับเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งไป4คนกลับมา4คนได้เหรียญรางวัลทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ถึงเรื่องความรู้สึกครับแล้วก็ประสบการณ์ที่น้องๆได้มีกับ WBC มวยไทยครับอ่ะเริ่มกันที่คนแรกครับสาวมหัศจรรย์ครับคนล่าสุดน้องขวัญข้าวลูกพ่อเสือหรือพอเมืองเพชรครับ
หนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากๆที่เอาเหรียญทองกลับมาประเทศไทยได้ แล้วก็อยากจะขอบคุณ WBC Thailand ที่เลือกหนูไปต่อยในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนค่ะที่ส่งกำลังใจให้หนู แล้วก็ช่วยแชร์ประชาสัมพันธ์ให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้อะไรบ้างที่เราไปเจอคนต่างชาติเยอะแยะ10 กว่าประเทศนะส่วนใหญ่เป็นยุโรปทั้งนั้นเลย
ได้เพื่อนใหม่เยอะมากค่ะ ได้การใช้ภาษา ได้เห็นวัฒนธรรมใหม่ๆ ได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็ได้ทำให้ต่างชาติเห็นมวยไทยที่แท้จริงด้วยค่ะ
ครับแล้วผลการแข่งขันเราไฟล์ล่าสุดนะครับเป็นยังไงบ้างเอาชนะใครจำได้ไหม
ชนะอลิซาเบธค่ะ จากประเทศแคนาดาในรอบชิง
ครับ
ชนะน็อกยก2ค่ะ
โอ้ จ้ะ เรียกว่าต่อยเขาจนเขาเป็นยังไงตอนนั้น
เขาหันหลังหนีค่ะ
รอหาหลังหนีเลยนะ นี่นะครับความเก่งของและล่าสุดนะรู้สึกทางโรงเรียนราชวินิตนนท์ ขึ้นโพสต์ให้ก่อนที่เราจะกลับถึงไทยด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไปพูดถึงโรงเรียนหน่อยครับ
ก็ขอบคุณโรงเรียนแล้วก็ผอ.น้องๆทุกคนพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ อยู่ support ขวัญข้าวมากันหลายปีมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็จะทำความดีชื่อเสียงให้โรงเรียนต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณครับ หนุ่มน้อยคนต่อไปนะครับน้องฐานทัพอัครเทวา
ครับ
พูดถึงประสบการณ์ครั้งนี้หน่อยครับ
ก็อาจจะรู้สึกเสียดายนิดๆครับที่ไม่ได้เหรียญทองครับแต่ผมก็ภูมิใจนะครับที่ตัวเองผ่าแล้วก็เข้ารอบชิงมาได้ถึงแม้ว่าจะได้แค่เหรียญเงินผมก็ภูมิใจครับ
ครับแล้วก็ไปครั้งนี้ มีประสบการณ์เพิ่มเติมจากเดิมยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะได้เรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษจากต่างชาติที่คุยกับเพื่อนนิดหน่อยครับได้เพื่อนใหม่เยอะด้วยครับ
ครับและการใช้ชีวิตแตกต่างจากเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คือมันก็หลายๆเรื่องอะครับทั้งวัฒนธรรมเขาครับแล้วก็หลายๆอย่างครับ
ที่สำคัญขวัญข้าวเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะเป็นหลักแสน
ครับ
มีคนกดไลค์ให้เป็นหมื่นเลยนะรวมๆแล้ว
อือครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC เราหน่อยครับ
ก็ผมอยากจะขอบคุณ FC หรือว่าทุกๆคนนะครับที่ติดตามผมครับขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจหลายๆคนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มาที่หนุ่มน้อยตัวเล็ก สุดๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นที่ฮือฮาที่แคนาดามากเลยเพราะว่าตัวจิ๋วเนาะ
ครับ
แล้วก็มหัศจรรย์กว่าเพื่อนเลย เขาเจอนักมวยตัวใหญ่กว่าเรียกว่าหลายเซนเลยในรอบชิง
ครับ
นะครับน้อง ยอดเพชรโทยูฟ่าบูมเด็กเซียน ได้เหรียญอะไรครับ
เหรียญทองครับ
ได้เหรียญทองอ่ะเล่าถึงประสบการณ์ครั้งนี้หน่อย
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ตัวเองได้เหรียญทองกลับมาฝาก ชาวประเทศไทยครับ ก็อยากจะขอขอบคุณ FC แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ยอดเพชรโทนี่เป็น นักมวยเรียกว่า เวลานี้เป็นที่สนใจของแฟนๆมวยตัวจริงอย่างมากเลยนะครับทุกๆโพสต์ที่ลงโพสต์ไปมีคนเข้าไปกดติดตามแม้กระทั่งโค้ชแสนชัย PK แสนชัย ถึงก็เอ่ยปากเลย ไม่มีโพสต์ไหนที่ตัวเองลง แล้วรู้สึกว่ามีคนเข้าไปกดให้หัวใจเท่ากับลงโพสต์เท่ากับยอดเพชรโทอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ FC แฟนคลับช่วยประชาสัมพันธ์ให้ FC ได้กดไลค์ให้ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาอีกหนุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ธานีจูเนียร์
ครับ
นะครับ ได้เหรียญอะไร
เหรียญทองครับ
นี่นะฮะ คนนี้ได้2รางวัลครับ นอกจากเขาจะได้เหรียญทองในการแข่งขันแล้ว เขายังเป็นนักชกยอดเยี่ยมของประจำรายการด้วยนะ
ครับ
ฮะเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเล่าให้ฟังหน่อยทำไมเราถึงได้เหรียญนี้
ก็ ชนะ ชนะน็อกทั้งสามไฟต์เลยครับทั้งรอบชิงและรอบรอง
ครับรอบแรกรอบรองรอบชิงเราชนะด้วยการน็อกหมดเลย
แล้วก็รอบคัดเลือกครับ ใช่ครับ
รอบแรกครับ
ครับ
ชนะน็อกยกอะไรครับ
ยกสองครับ
ผู้ชกเป็นยังไงบ้างตอนที่เขายอมแพ้เรา
ก็ เขาน่าจะจุกครับ
ครับ
ครับเพราะโดนหมัด ใช่ครับ
แล้วรอบรองล่ะครับ
รอบรองก็เขาเจ็บขาครับโดนเตะขา
ครับ และครั้งที่รอบชิงล่ะครับ
รอบชิงโดนทั้งหมัดโดนทั้งขาเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราใส่อุปกรณ์ป้องกันเนอะ
ใช่ครับ
ใส่ตั้งแต่ head guard
ครับ
body ถูกไหมแล้วก็สนับแข้ง
ใช่ครับ ครับ
รวมถึงนวมด้วย
ครับ
นะทั้ง4คนแบบนี้หมด
ครับ
แล้วเรามีไฮไลท์ยังไงครับทำน็อกเขาได้
อืมเราก็หนักพอได้อยู่ครับ
นะ ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับและวันนี้ผมทำได้แล้วครับเอาเหรียญทองกลับมาประเทศไทยได้ครับ
ครับเนี่ยหนึ่งเดียวของไทยครับที่ได้รางวัล
ขอบคุณครับ
นักกีฬายอดเยี่ยมประจำรายการด้วยนะครับฝรั่งตบมือกันโอ้โหแล้วเขาก็มาขอถ่ายรูปมหัศจรรย์มากเลยขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับ
อีกหนึ่งคนครับมาทางนี้ นี่แหละครับผู้ช่วยโค้ชคุณแสนชัย
สวัสดีครับ
PK แสนชัยแนะนำตัวหน่อยบางคนยังไม่รู้จักเลย
ครับผมนะ นายวิทยาทองเผือกครับ หรือ พ่อเสือครับ นะครับ หรือ เป็นพ่อของน้องพรกมลครับ หรือขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับผม
ประสบการณ์ในการเป็นโค้ชก็มีอยู่แล้วแหละ
ครับผม ครับผม
นะและครั้งนี้ได้มาแสดงฝีไม้ลายมือเนอะ
ครับผม
ทุ่มเทหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ
ครับผมก็
ดูแลเด็ก4คนร่วมกับคุณแสนชัย
ครับผม
เอา
ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับ เพราะว่าได้เป็นเบื้องหลังนะครับ ให้เด็กๆได้ไปถึงจุดหมายหรือเป้าหมายที่เขาตั้งใจครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเลย นะครับ ของหน้าที่สตาฟโค้ชหรือผู้ช่วยสตาฟโค้ชก็คือผลักดันให้เด็กไปถึงจุดหมายให้ได้ครับ ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามครับ ทั้งปลอบทั้ง ชมทั้งขู่อะไรที่ต้องมีทุกลูกครับ พยายามให้เขามีกำลังใจที่จะสู้ไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้ตัวใหญ่กว่า หรือว่า มีดีกรีมาจากไหนก็ตามครับ แล้วก็ แรงกดดันครับ ของพวกประเทศเจ้าภาพ แล้วก็ประเทศโซนทางอเมริกาเยอะมากครับ มาเยอะมากมาเป็นร้อยครับ เรามาแค่4คนครับ แรงเชียร์เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ทำยังไงให้เด็กมีกำลังใจแล้วขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแล้วสู้แล้วเอาเหรียญทองกลับมาให้ได้ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญครับผม
ครับ
ก็ภูมิใจมากครับที่เป็น โค้ชให้เด็กๆ แล้วเด็กๆได้เหรียญกลับมาทุกคนครับผม
ครับ มีคอมเมนต์มากมายเลยนะครับ การที่เราเดินทางไปต่างประเทศนะครับ มีทั้งแสดงความยินดี มีทั้งเล่าประสบการณ์ถึงว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับอ่ะ ครูเสือครับ พูดถึงประสบการณ์ที่เราได้รับจากแฟนๆหน่อยครับ ว่าเรามีความคิดเห็นยังไง
ก็ต้องขอบคุณนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสครับ คือ WBC มวยไทยที่สนับสนุนเด็กๆ ให้ได้เราได้ไปเปิดประสบการณ์ในครั้งนี้ครับไม่ได้ท่านผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญของเด็กๆ
ครับ
ก็ไม่มีโอกาสได้ไปครับ แล้วก็ ความรู้สึกก็คือมาที่ ต่างแดนแล้วก็ ต้องแบบเขาเรียกว่า ต้องใช้พละกำลังเยอะครับ มันด้วยเรื่องการ พักผ่อนครับ การเดินทางไกลหลายชั่วโมง แล้วเด็ก มาถึงที่ก็ไม่ใช่บ้านตัวเองนอนไม่ได้ ออกกำลังกายยากลดน้ำหนักยากคือปัญหามันเยอะมากครับ แต่เราก็ทุกคนก็พร้อมสู้ครับ เด็กทุกคนสู้มาก พร้อมที่จะผ่านปัญหาทุกอย่างไปให้ได้จนถึงเหรียญทองครับผม
ครับ ในสี่คนนี้ครับ ในสี่คนนี้ คนไหนที่เรา คิดว่าเขาได้เจอนักมวยยากนะครับ แล้วก็แต่เขาประสบความสำเร็จบ้างครับ หรือว่าคิดเห็นยังไง
ผมเขาคิดว่ายากทุกคนนะครับเพราะว่าหนึ่งเราเจอประเทศเจ้าภาพสองเราเจอคู่แข่งที่หนึ่งเลยเรื่องการกดดันของกองเชียร์ครับอะไรแบบนี้หลาย
อืม ครับ
ๆ อย่าง แล้วเรามาน้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ครับ อย่างน้องฐานทัพเนี่ยครับ คือต้องแข่งหลายรอบมากครับ
ครับ
แล้วก็เจอคู่ต่อสู้เก่งทุกรอบ
ครับ
นะครับ เก่งทุกรอบแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยที่ชิงทองอะผมก็มองว่าสูสี
อืม
คือมันไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งชนะทั้งเสมอแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่า คือผลออกมาไงเราก็ยอมรับ แต่น้องสู้มากครับ สุดยอดครับ
ครับ
ครับแล้วอย่างธานีจูเนียร์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เจอแต่นักมวยแบบสูงใหญ่หมดเลยไม่มีตัวเล็กกว่าเขาเลยครับ สูงเป็นเมตร2 เมตร3 เมตรอย่างเงี้ยครับ
สูงเขาหลายเซนนะ
สูงใช่ครับสูงมากครับ แล้วก็รูปร่างสรีระเราเสียเปรียบเขาครับแต่ว่าเรื่องประสบการณ์ความเก๋าความเป็นมวยเราก็มีมากกว่าครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างน้อง ยอดเพชรโทอย่างเงี้ยครับ ก็โหเสียเปรียบสรีระ เนาะคือแบบมาก ๆ เลยมาถึงน้ำหนักขาด2 โลครับ ขาด2 โลจากพิกัด แต่ว่าขึ้นไปสู้กับเด็กที่ต่างชาติที่ใหญ่กว่า แข็งแรงกว่าอะไรแบบนี้คือแบบได้ประสบการณ์ความเก๋า ของประเทศไทยครับ ของการฝึกซ้อมที่ค่ายเขาครับ ทำให้เขาผ่านไปได้ครับอันนี้
อืม อ่ะแล้วคนนี้ล่ะครับ
ก็เรื่องสำหรับเจ้าขวัญข้าวก็ฝึกซ้อมทุกวันครับ เป็นประจำทุกวันเพื่อไปลุยศึกครั้งนี้ โดยตรงแล้วก็เต็มที่เพราะที่ทำให้สมกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับอ่ะ
ครับผม
โบกไม้โบกมือให้กับแฟนๆหน่อยครับ ขอบคุณครับ